มีการบวช Entertainment Entertainment Complex ให้ได้ ผมก็ถามเหมือนถามทุกครั้งเนี่ย หุ้นส่วนคิดว่า รัฐบาลนี้จะอยู่รอดไปจนถึงการโหวต Entertainment Complex จนผ่านวุฒิสภาหรือไม่ สิ่งนี้ก็เป็นคำตอบเช่นกันนะ การเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนนะ ซอกยอกย้อนกลอุบายแต่ถ้าเข้าใจตัวแปรต้น เราจะรู้ว่าตัวแปรตาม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 ที่ตามมา ผลสรุปเชิงสังเคราะห์มันจะเป็นอย่างไรนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของฮั้วสวนะครับหรือว่าการโกงสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งตอนนี้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง ตำรวจนะครับและก็ DSI กำลังไล่แปะหมายเอาผิดสวประมาณ หกสิบ คนในชุดแรก
เจตนาของพวกเราไม่ใช่ให้เลื่อนคาสิโน คำว่าเลื่อน กับคำว่าหยุดมีความแตกต่างกัน เขาเลื่อนเพราะว่าวันนี้องค์กรภาคสังคม ไม่ว่าจะเป็นหมอ ครูบาอาจารย์องค์กรทางศาสนา หรือองค์กรต่างๆนิสิตนักศึกษาได้แสดงตัวออกมาว่าเขาไม่เห็นด้วยที่เมืองไทยต้องมีคาสิโน เจตนาของเราคือไม่เอาคาสิโน ไม่เอาคาสิโน ไม่เอาคาสิโน วาระการเลื่อนออกไป เดี๋ยวก็เป็นวาระแห่งการลักกลับประชาชน
ไปเยี่ยม แต่ผมก็ถามเพราะผมต้องรับผิดชอบ ก็ถามทางแพทย์แพทย์ก็ยืนยันว่าท่านป่วยจริง แล้วก็มี อาการเยอะ แล้ววันนี้ เขาบอกว่าการพักรักษาตัว เกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันกฎหมายใช้ว่าเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ก็ต้องให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ เป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบ โดยมีเหตุผล กับ แพทย์ผู้รักษา และหลักฐานอื่นประกอบ วันนี้เกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันผมเรียนให้ทราบ คือท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ เนื่องจากเป็นเรื่องที่สังคมตรวจสอบ ท่านก็ตรวจสอบ อย่างถี่ถ้วน อยู่ในกระบวนการที่ท่านจะเสนอมาที่ผม จริงอยู่ แม้จะผู้ผมเนี่ยเป็นผู้เห็น ทราบแต่การทราบ ก็ต้องทราบให้
ทวีสอดส่องก็บอกว่าเป็นเรื่องของปปช ขออภัยฮะเป็นเรื่องของกกต.ที่ดำเนินการ พอเป็นเรื่องของกกต.ที่ดำเนินการ ดี เอส ไอ ให้การสนับสนุน นะครับแล้วก็ไปขอกำลังตำรวจไปแปะหมาย ซึ่งก็มีทั้งประธานรองประธานนะฮะ แล้วก็สวต่างๆโดน ไปด้วยซึ่งที่ผ่านมาสวก็ประกาศเลยบอกว่ามันคนละชั้น ดี เอส ไอ กับสวมันคนละชั้น นะและที่ผ่านมาก่อนหน้านั้น ก็มีการไปร้องเอาผิดนะฮะ ดี เอส ไอ นะฮะเอาผิด ภูมิธรรมเวชยชัย เอาผิด นะฮะทางทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สามองค์กร นะครับซึ่งการไปร้อง ในลักษณะดังกล่าวเนี่ย ศาลก็รับคำร้องเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้ก็มีการเอาคืนบีบกันอนุทินชาญวีรกุลก็ประกาศเรื่องของ Entertainment Complex นะครับจะต้องทำประชาพิจารณ์ก่อนเอากันคนละหมัด นะครับสวก็ท้า ให้มีการออกหมายจับ ได้เลย นะฮะ ซึ่งตอนนี้กกต. ดี เอส ไอ ตำรวจก็มาทำงานร่วมกันในก้อนก้อนเดียวกัน เอาล่ะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันเป็นยังไงมันเกี่ยวข้องอะไร Entertainment Complex ที่ ฝั่งทักษิณต้องการที่จะบีบ อนุทินหรือพรรคฝั่งน้ำเงินเนี่ย จะต้องดำเนินการเรื่องของ Entertainment Complex แต่ละฝ่ายต้องการลงนามเป็นผู้อนุญาต Entertainment Complex มีแค่นั้นนะก็เลยฟัดกัน ก็ใช้ ดี เอส ไอ เป็นตัวบีบ นะฮะ ดี เอส ไอ ตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับธาริตเพ็งดิตอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องมีคนเดือดร้อนจากประเด็นที่เกิดขึ้น นะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญรับไปแล้ว ทั้ง เสี่ยหนู นะซึ่งบอกว่าไม่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ นะภูมิธรรมเวชยชัย โดนศาลรับคำร้องไปแล้วทวีสอดส่องศาลรับคำร้องไปแล้วตอนนี้ก็ เริ่มโดดหนีกันแล้วทวีสอดส่อง ประเด็นนะครับที่ต้องมาสังเคราะห์กับวันนี้ก็คือว่า มันจะไปถึงจุดจุดไหน นะครับหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้ตั้งนานละสวก็เจ๊ง เลือกมาเอาเถอะรับรองไปเถอะยังไงก็เจ๊ง หุ้นส่วนเห็นหรือยังฮะ มันก็สู่กระบวนการที่ซัดกันเองร้องกันเองเอาผิดกันเอง ที่มาของสวเนี่ย ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ย และตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะที่มีองค์กรต่างๆคัดสรรกันเอง นะครับแล้วก็ไม่สามารถโหวต นายกรัฐมนตรีได้หลังจากพ้นห้าปีครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผ่านมามีห้าสิบคนคราวนี้สองร้อยห้าสิบเลย ซึ่งมันเขียนแปลกๆนะถ้าเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองจะเข้าใจว่า ยังไงมันก็เจ๊ง แล้ววันนี้มันก็เจ๊ง กำลังจะเจ๊งตอนนี้ไม่ใช่เจ๊งธรรมดาจับสส ไอ้จับสวด้วย นะครับตำรวจทหารเดิมตำรวจทหารเก่าข้าราชการ นะฮะนักการเมืองกำลังโดนไล่จับ โดยใครเป็นคนไปร้องนะก็ให้ฝั่งที่แพ้ฝั่งพรรคแดงนั่นแหละแพ้ แล้วก็ไปร้องแล้วก็มีการเอาผิดบีบ เรื่องของ Entertainment Complex ก่อนหน้านั้นก็บอกโอ้ยคุยกับนายใหญ่เจรจานายใหญ่เรียบร้อยจะเจรจานายเล็กเจรจานายใหญ่ ผมยืนยันฟันธงเลยงานนี้เจ๊ง มีติดคุกติดตารางกันนะ ไม่ใช่แค่ถูกตัดสินทางการเมืองนะครับติดคุกติดตาราง นะครับตอนนี้แจ้งข้อกล่าวหาไปชุดแรกห้าสิบแปดคน และจะมีชุดต่อไปอีก เกือบ สองร้อยคน จากสวมีสองร้อยห้าสิบคุณสวนคิดเอาเองแล้วกัน นะครับคือบีบเพื่อที่จะให้มีการบวช Entertainment Entertainment Complex ให้ได้ผมก็ถามเหมือนถามทุกครั้งเนี่ย คุณส่วนคิดว่า รัฐบาลนี้จะอยู่รอดไปจนถึงการบวช Entertainment Complex จนผ่านวุฒิสภาหรือไม่ สิ่งนี้ก็เป็นคำตอบเช่นกันนะ การเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนนะ ซอกยอกย้อนกลอุบายแต่ถ้าเข้าใจตัวแปรต้นเราจะรู้ว่าตัวแปรตาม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 ที่ตามมาผลสรุปเชิงสังเคราะห์มันจะเป็นอย่างไรนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน